อ พอกันไม่เบิดมือค่ะ นี่อากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆ หาดกะรนค่ะขอบคุณในการรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วย สวัสดีตอนหกโมงเช้าวันพุธค่ะเพื่อนๆค่ะ มาออกกำลังกายค่ะกำลังเดินมานะคะ กำลังเดินมาหน้าหาดเดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนี่ค่ะ คือทะเลค่ะข้างหน้าเรานี่ หาดกะรนนะคะอยู่ตรงนี้ใกล้ๆค่ะ ออกสีเนาะอืมมันจะออกสี สีม่วงไปแล้วสีม่วงหรือสีชมพู นี่ค่ะ แววแววแวว สวยไหมคะ คือหาดกะรนนะคะเพื่อนๆภูเก็ตค่ะ ยาบาตันนะคะเพื่อนๆอันนี้สีฟ้า มันออกสีเนาะอืมมันจะออกสี สีม่วงไปแล้วสีม่วงหรือสีชมพู นี่ค่ะ ออกสีเนาะอืมมันจะออกสี สีม่วงไปแล้วสีม่วงหรือสีชมพู นี่ค่ะ นี่อากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆ หาดกะรนค่ะขอบคุณในการรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยด้วย สวยงามไหมคะมันจะทะเลค่ะข้างหน้าเรานี่ หาดกะรนนะคะอยู่ตรงนี้ใกล้ๆค่ะ สวยงามไหมคะมันจะไม่ครีเอเตอร์นะคะเพื่อนรักทุกๆคน สุขสมหวังสุขภาพดีเด้อเฮงๆปังๆกันทุกๆคนนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศยามเช้า อันนี้หกโมงเช้าแล้วนะคะเพื่อนๆ ออกสีเนาะอืมมันจะออกสี สีม่วงไปแล้วสีม่วงหรือสีชมพู นี่ค่ะ อันนี้เหมือนกับสีส้มเนาะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาส่งกำลังใจให้ค่ะยายนาบีเลย นะคะ ออกสีออกแสงพี่น้อง ขอให้ชาว creator ทุกๆคนนะคะและนี่อากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆ หาดกะรนค่ะขอบคุณในการรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยด้วย สวยงามไหมคะมันจะยาบาตันนะคะเพื่อนๆอันนี้สีฟ้า มาออกกำลังกายค่ะกำลังเดินมานะคะ กำลังเดินมาหน้าหาดเดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนี่ค่ะ ก็จะออกแสงออกสีค่ะ อันนี้เหมือนกับสีส้มเนาะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาส่งกำลังใจให้ค่ะยายนาบีเลย นะคะ ออกสีออกแสงพี่น้อง ขอให้ชาว creator ทุกๆคนนะคะและ สวยงามไหมคะมันจะนี่อากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆ หาดกะรนค่ะขอบคุณในการรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยคือหาดกะรนนะคะเพื่อนๆภูเก็ตค่ะ มาออกกำลังกายค่ะกำลังเดินมานะคะ กำลังเดินมาหน้าหาดเดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนี่ค่ะ และไม่ creator นะคะเพื่อนรักทุกๆคน สุขสมหวังสุขภาพดีเด้อเฮงๆปังๆกันทุกๆคนนะคะเพื่อนๆ เด้อ พอกันไม่เบิดมือค่ะ ออกสีเนาะอืมมันจะออกสี สีม่วงไปแล้วสีม่วงหรือสีชมพู นี่ค่ะ และไม่ creator นะคะเพื่อนรักทุกๆคน สุขสมหวังสุขภาพดีเด้อเฮงๆปังๆกันทุกๆคนนะคะเพื่อนๆ เด้อ พอกันไม่เบิดมือค่ะ สวยงามไหมคะ อันนี้เหมือนกับสีส้มเนาะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาส่งกำลังใจให้ค่ะยายนาบีนี่อากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆ หาดกะรนค่ะขอบคุณในการรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยยาบาตันนะคะเพื่อนๆอันนี้สีฟ้า สวัสดีตอนหกโมงเช้าวันพุธค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงามไหมคะ มันจะ แววแววแวว สวยไหมคะ สวยงามไหมคะ มันจะ สวัสดีตอนหกโมงเช้าวันพุธค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงามไหมคะ มันจะอืมสวยงามค่ะ เดินไปต่อนะคะ ทางนี้ค่ะ นี่เลย นะคะ ออกสีออกแสงพี่น้อง ขอให้ชาวครีเอเตอร์ทุกๆคนนะคะและ วิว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 ข้ามถนนกัน สวยงามไหมคะ ไปกลับกล้องต่อนะคะคุณนี่เลย นะคะ ออกสีออกแสงพี่น้อง ขอให้ชาวครีเอเตอร์ทุกๆคนนะคะและทะเลค่ะข้างหน้าเรานี่ หาดกะรนนะคะ อยู่ตรงนี้ใกล้ๆค่ะ มาออกกำลังกายค่ะกำลังเดินมานะคะ กำลังเดินมาหน้าหาด เดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนี่ค่ะ ออกสีเนาะอืมมันจะออกสี สีม่วงไปแล้ว สีม่วงหรือสีชมพู นี่ค่ะ ก็จะออกแสงออกสีค่ะ ยาบาตันนะคะเพื่อนๆ อันนี้สีฟ้า อืม สวยงามค่ะ เดินไปต่อนะคะ ทางนี้ค่ะ ค่ะนี่อากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆ หาดกะรนค่ะ ขอบคุณในการรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยออกสีเนาะอืมมันจะออกสี สีม่วงไปแล้ว สีม่วงหรือสีชมพู นี่ค่ะ สวัสดีตอนหกโมงเช้าวันพุธค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีตอนหกโมงเช้าวันพุธค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศยามเช้า อันนี้หกโมงเช้าแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะออกแสงออกสีค่ะ และไม่ครีเอเตอร์นะคะเพื่อนรักทุกๆคน สุขสมหวังสุขภาพดีเด้อเฮงๆปังๆกันทุกๆคนนะคะเพื่อนๆและไม่ครีเอเตอร์นะคะเพื่อนรักทุกๆคน สุขสมหวังสุขภาพดีเด้อเฮงๆปังๆกันทุกๆคนนะคะเพื่อนๆ ก็จะออกแสงออกสีค่ะ คือหาดกะรน